เอ่ออะไรนะ Good evening Master Show. I from Daily Herald. Can you tell me what happened to you in your taxi today? สวัสดีตอนเย็นค่ะ เอ้ย สวัสดีตอนเย็นครับ คุณชอฉันมาจากหนังสือพิมพ์เดลี่เฮรัลด์
แล้วภาษาไทยคืออะไร
คุณช่วยเล่าได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณในรถแท็กซี่วันนี้
Well, it was about four o'clock in the afternoon. I had อะไรวะ finished my shift and I I was just thinking about going home. อืม เวลาประมาณสี่โมงเย็นผมเพิ่งเลิกงาน และกำลังจะกลับบ้าน
Go on. เล่าต่อเลยครับ
อ่า When suddenly something fell out of the sky and hit my my car. I was very surprised. ทันใดนั้นก็มีบางอย่างตกลงมาจากฟ้าและชนรถของผม ตกใจมาก
Wow, what was it? ว้า